สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่มิตซูออโต้เฮาส์ค่ะ และข้างหลังอ้อมนี้นะคะ คือ Pajero Elite Edition ค่ะนะคะ แต่งสวยมากๆนะคะ เดี๋ยวคุณลูกค้านะคะ ไปดูกันเลยค่ะ และนี่คือด้านหน้านะคะของเจ้าตัว Pajero Elite Edition นะคะ ด้านหน้าค่ะตกแต่งตัวอักษรนะคะ กระจังหน้าดำค่ะและที่ไฮไลท์ของเรานะคะ คือสเกิร์ตด้านล่างนั่นเองนะคะ สเกิร์ตนะคะเป็นตัว Rider M นั่นเองนะคะ ออกใหม่เลยค่ะตัวนี้นะคะ พร้อมไฟ LED ด้านหน้านะคะ สวยงามส่องสว่างเวลากลางคืนค่ะ เดี๋ยวอ้อมพาไปดูด้านข้างค่ะ สำหรับด้านข้างนะคะ ตอนนี้นะคะเรานะคะตกแต่งซุ้มล้อค่ะทำให้ดูรับกับล้อนะคะ ที่ดำมาจากโรงงานแล้วค่ะ จะดูแบบว่าดูสวยเนาะดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะ ถัดมาที่ตัวเบ้ามือนะคะ ตัวนี้เราติดกันรอยให้ด้วยนะคะ เป็นกันรอย Kevlar นะคะ สวยงามเลยค่ะนะคะ มาพร้อมกับตัวคิ้วกันศาสตร์นะคะ ตัวนี้นะคะ ติดตั้งมาพร้อม4บานเลยนะคะ สวยงามนะคะ คมเข้ม มาพบกับด้านหลังนะคะ ตัวนี้ค่ะโอ้โหใส่สเกิร์ตค่ะ นอกจากท่อคู่แล้วยังเป็นท่อเหลี่ยมอีกนะคะ แต่คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลไปค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบท่อกลมนะคะ หรือชอบแบบว่าแต่งเรียบๆนะคะ เรามีลายให้เลือกกันเลยค่ะ สำหรับพี่ๆที่สนใจนะคะสำหรับตัวปาเจโร่นะคะ อ้อมมีโปรดีๆให้เลยค่ะสำหรับนะคะ มีหลายกลุ่มอาชีพด้วยกันไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลูกค้าเก่านะคะ หรือกลุ่มข้าราชการนะคะ หรือกลุ่มลูกค้าฟีดที่ซื้อนามบริษัทนะคะ เรามีส่วนลดพิเศษให้เลยนะคะ อยากแต่งสวยๆแบบนี้หรืออยากแต่งแบบไหนนะคะ โทรหาอ้อมได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 080-149-9879 นะคะโอเคค่ะ แล้วพบกับอ้อมได้ที่มิตซูออโต้เฮาส์นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ